สวัสดีครับ PP Auto ครับผมวันนี้นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube เราไว้ด้วยนะครับชื่อช่องก็คือ PP Auto Car 2 Channel นะครับในช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับผมอ่ะ มาดูกันครับวันนี้ครับนางฟ้าเข้าบ้านหนึ่งคันนะฮะเป็น Honda Bio นะครับปี 2013 นะครับ ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะครับ สวยๆก็เลยทีเดียวนะครับเรียบร้อยนะครับทะเบียนสวยด้วยนะครับ8384นะครับขอไข่ทอธงชลบุรีใกล้ๆของเรานี่เองนะครับ ไฟก็ยังสวยสะอาดอยู่นะครับ รถเรียบร้อยนะคันนี้ปี 13 ด้วยออโต้แล้วก็เป็นรถใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ปียังสูงอยู่ นะครับภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับสีส้มดำนะครับสวยๆ คันนี้สีสันค่อนข้าง 90% ขึ้นนะครับริ้วรอยแทบไม่มีนะครับออกรถแค่ 1,000 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นเงินสดก็ได้นะครับจะเป็นจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ออกรถแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถ ได้ Honda Brio Amaz iVTEC ไปครอบครองกันเลยทีเดียวครับผม มาดูกันว่าภายในเรียบร้อยแค่ไหนอย่างไร ลืมบอกไปครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะจ๊ะ มือเดียวป้ายแดงไม่ว่านะครับแล้วก็ไมล์แค่ 60,000 โลด้วยนะครับ นี่แผงประตูเรียบร้อยนะครับ โอ้โหติดชึ่งครับผม แผงประตูเรียบร้อยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เบาะหนังนะครับเบาะหนังสะอาดสะอาดนะครับเป็นส้มดำแล้วก็เป็น ABS นะครับแล้วก็ Airbag ด้วยนี่ครับไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับซื้อใช้งานนะครับรับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับหรือใช้งานชีวิตประจำวันนี่ก็ประหยัดด้วยนะฮะแล้วก็สะอาดด้วย ค่อนข้างเรียบร้อยอ่ะมีไล่ฝ้าหลังด้วย นะครับแผงประตูเอ่ยอะไรเอ่ยสะอาดดีคันนี้ นะครับแทบไม่ต้องทำอะไรมากแล้วก็ปี 13 ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นี่ฮะเป็น ABS นะครับ Airbag นะครับทุกอย่างเดิมๆฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับเบาะหนัง พรมโมโม่นะครับแล้วก็แผงประตูหลังนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดสะอ้าน นะครับแล้วก็เบาะหลังก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างเรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะครับ ก็สวยสะอาดดีครับไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อย นะครับภาษีไม่ขาดครับสิงหานะครับ65นี่สตาร์ทอยู่นะจ๊ะเครื่องก็เงียบกันพอสมควรนะครับ แทบจะไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ
น่าจะเอาเงียบกว่านี้
นี่ฮะ เงียบกว่านี้ต้องรถดับนะฮะสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ นี่ฮะโดยรวมๆก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ ครับรถรานะครับก็ยังปกติอยู่ห้องเครื่องก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ โอเค นะครับคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอ้าวลืมบอกราคาคนขาย ยังไงครับเนี่ย เท่าไหร่ดีคันนี้ เท่าไหร่ดี
237
ราคานี้เราไม่ขาย
โอเค
ราคานี้ไม่ขายดีกว่านะครับถือมาเป็น prop เฉยๆครับราคานี้ไม่ขายตั้งใจไม่ขายอยู่แล้ว 237,000 ไม่ขายครับสำหรับ FC PP Auto ครับราคานี้เอาไปแค่ 225,000 บาทเท่านั้นพอครับเงินสดก็ได้ไฟแนนซ์ก็ดีนะครับออกรถ 1,000 บาทเท่านั้นครับ โอ้โหกับ Honda Brio ของเราสวยๆแม่ 225,000 นะปี 13เหมือนได้ฟรีครับพุ่งตรง โอ้โหรถเรียบร้อยมากๆนะครับแทบไม่ต้องทำอะไร สวยจริงๆ นะครับใช้ในเมืองได้ครับแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้นะประหยัดน้ำมันนะครับเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็น่าใช้กันด้วยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับที่หารถนะกำลังหารถอยู่นะครับสำหรับรถครอบครัวเล็กๆนะครับเผื่อรับส่งลูกวิ่งใช้งานเนี่ยฮะ น่ารักอ่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ โอ้โห อ่ะสนใจติดต่อมาขอบคุณครับ